สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่แม่ทัพเช่นเคยอยู่แม่ทัพอีกแล้วกับในเกม Free Fire นะทุกคนโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่กันละกันนะครับอืมมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะทุกคนท่าทางเปิดตัวพายุหิมะครับทุกคนเป็นไงเป็นไงท่าทางเปิดตัวโคตรเท่โคตรอลังการอ่ะทุกคนเท่ปะเท่ปะโอ้โหย ของมันต้องมีบอกเลยเหมาตู้ก็ต้องทำนะครับจริง จริง ice wall นะครับผมเป็น ice wall แบบเออหมาป่านะทุกคนดุดันจริงๆนะดูดิโคตรโหดโคตรเท่บอกเลยนะผม ของไม่ต้องมีเราเลือกอ่าของที่เราไม่อยากได้ไปก่อนนะครับสองชิ้นนะครับอันที่เราไม่อยากได้นะครับนี่อันไหนดีอันนี้แล้วกันโอเคครับผมหมุนที่เก้าเพชรครับผมเริ่มที่เก้าเพชรนะครับไปจบที่เท่าไหร่เอ่ย โอเคครับผมเก้าเพชรก็ถือว่าคุ้มอยู่สำหรับผมนะครับหมุนต่ออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เผื่อได้แบบโอเคได้กล่องกินปืนสองกล่องเลยครับผมไม่เป็นไรครับทุกคนใครที่อยากได้ท่าเปิดตัวนี้นี้เท่ๆเจ๋งๆแบบนี้นะทุกคนของมันต้องมีครับผมนะโอ้โห โอเคครับผมถัดมาครับผมที่ ร้านค้าแห่งความมืดครับผมนี่ร้านค้าแห่งแห่งความมืดได้กลับมาอีกแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็คือเออเป็นชุดแรปเปอร์นะชุดแรปเปอร์นะเชดเอ่อเชดเลสแรปเปอร์นะทุกคนก็ชุดนี้คือแบบไม่ได้กลับมาบ่อยๆนะครับแบบเพิ่งจะเห็นผมเพิ่งจะเห็นว่าเอากลับมานะครับทุกคนชุดเนี้ยคือแบบเท่มากเลยนะชุดนี้นะ เนี่ยดูดิชุดนี้เท่มากเลยนะชุดผู้หญิงผมยังไม่มีเดี๋ยวผมจะจัดชุดผู้หญิงแล้วกันนะครับชุดผู้ชายนี้ผมก็มีแล้วนะทุกคนโอเคผมขอขอจัดอุ้ยดูอันนี้ผมลบไปตั้งแปดแปดเจ็ดเปอร์เลยนะ สูงสุดก็คือเก้าสิบเปอร์เลยนะทุกคนเอ่อระยะเวลาก็คือเก้าวันนะครับมีเวลาอีกเยอะครับผมเหมาตู้เลยแล้วกันนี่ มันเหมาไม่ใช่เหมาตู้เหมาร้านค้านี่เหมา อันนี้เราก็ยังไม่เคยอะไรที่ยังไม่เคยมีจัดให้หมดกล่องกล่องโอเคครับผมระเบิดน่าจะไม่เอานะครับผมนี่แล้วบัตรเปลี่ยนชื่อก็คือให้แปดเพชรเท่านั้นครับผมถูกมากเลยนะชุดผู้ชายครับผมร้อยห้าสิบห้าเพชรนะครับแล้วก็ชุดผู้หญิงอันนี้ก็ร้อยยี่สิบเก้าเพชรเท่านั้นเองอ่ะดูดิงานถูกมากแล้วก็ไปดูของผู้หญิงนะครับของผู้หญิงก็เหมือนกันนะก็คือ ดูดิเจ็ดเพชรอะอย่างละเจ็ดเพชรอะทุกคน โอเคเหมาเลยนี่ สิบห้าใบสิบห้าใบไว้จัดกิจกรรมโอ้โหยไว้ตู้มาใหม่เป็นไง คุ้มบอกเลยว่าคุ้มลดขนาดนี้กระหน่ำลดกระหน่ำจริงๆนะโอเคแล้วก็ชุดผู้หญิงครับผมนี่ร้อยห้าสิบห้าชุดเอ้ยร้อยห้าสิบห้าเพชรนะครับเท่ไหมเท่ไหมเฮ้ยเท่นะอันนี้ผมซื้อได้แล้วครับทุกคนเห็นป่ะถ้าผมใช้เพชรครบแปดสิบเพชรเนี่ยผมก็จะได้ชุดผู้หญิงเอ่อเลดแรปเปอร์ชุดผู้หญิงตัวนี้ไปนะครับร้อยห้าสิบห้าเพชรเท่านั้นนะผมโอเคจัดเลยแล้วกัน นี่เป็นไง เป็นไง ของต้องมีครับผม โอเคครับผมแล้วก็สลับไปดูของชุดผู้ชาย นี่เอาชุดผู้ชายอยู่ไหนอะ ชุดไหนอะชุดไหนที่ผมยังไม่มีอะ อ๋อชุดผู้หญิงผมจัดไปแล้ว แล้วก็ชุดนี้เหรอ ชุดนี้ยังไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ อ้าวของผู้ชายอ๋อนี่ไง นี่อยู่นี่ครับผม อันนี้ก็เท่นะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เป็นแบบน้ำแข็งนะครับ สีแดงนะทุกคน ขาวแดงครับผม ตัดแดงนะครับ ก็คุมยาวนะครับทุกคน เอาโอเคครับผม จัดเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคครับผม เรียบร้อย เป็นไง ร้อยห้าสิบห้าเพชรเท่านั้นเองอะถูกปะถูกใช่ปะ โอเคครับผมร้านค้าแห่งความมืดนะทุกคนก็ลองเข้ามาเอ่อกลุ่มลดราคาดูนะว่าได้ลดเท่าไหร่นะของผมเนี่ยไปเจ็ดเอ่อเปอร์เลยนะก็ถือว่าเยอะมากเลยนะแล้วก็ผมก็จะจัดเมาๆไปแล้วนะอะไรที่แบบถูกๆนะครับนะอะไรที่อยากได้ก็จัดไปหมดแล้วนะครับทุกคนโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็กิจกรรมอันนี้ก็น่าจะแบบส่งท้ายปีแหละจริงเพราะว่ามาก่อนนะครับมาก่อนปีใหม่นะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอใหม่บ๊ายบายไปครับทุกคน